ผู้ใหญ่นะครับที่ประสบความสำเร็จในชีวิตต้องมี soft skill ไม่ใช่มีแต่พวก hard skill เช่นวิชาการต่างๆ วันนี้ถ้าถามนะครับว่า soft skill ที่เราต้องพัฒนาตั้งแต่เด็กนี่คืออะไร ผมอยากพาไปฟังนะครับน้องๆนักศึกษา 2 คน ซึ่งได้อบรมนะครับแคมป์กับผมลองไปฟังว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับเรื่อง soft skill เขาอยากเรียนอะไรครับ เชิญไปฟังกันเลยครับ
เรื่องการเงินก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้ในปัจจุบันก็เลยอยากให้มีเรื่องการเงินเข้ามาสอนด้วยครับในโรงเรียนเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์ก็คือไม่ใช่แค่เรายังมีพ่อแม่ผู้ที่แบบ support เรื่องเงินกับเราก็รู้สึกว่าเขาก็ได้ประโยชน์เหมือนกันก็เลยคิดว่าก็ดีครับ
ส่วนตัวหนูอยากให้เพิ่มทักษะในการใช้ชีวิตค่ะแบบว่าทักษะสื่อสารการทำงานร่วมกับคนอื่นการแก้ปัญหาต่างๆค่ะแล้วก็อยากให้เพิ่มทักษะที่จำเป็นเมื่อเราแบบโตเป็นผู้ใหญ่ต้องไปทำงานค่ะ อย่างทักษะการจัดการเงินค่ะมันเป็นการพัฒนาทักษะของเราไม่ว่าจะเป็นทำให้เรากล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ อาจารย์หนุ่มก็จะมีเทคนิคที่ทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้การอบรมไม่น่าเบื่อค่ะ
สังเกตได้ไหมครับว่าน้องๆทั้งสองคนเนี่ยได้พูดถึงเรื่องการเงินแต่จริงก็จะมีเรื่องของการพัฒนาตนเองด้วย ซึ่งจริงๆแล้วการพัฒนาตัวเองเนี่ยก็ยังมีอีกหลายอย่างนั่นก็คือเรื่องของการสื่อสาร การตั้งเป้าหมายชีวิต การวางแผนชีวิต เทคนิคต่างๆเหล่านี้นะครับรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ด้วยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เด็กๆยุคใหม่ควรจะต้องเรียนรู้ เพราะนี่คือวิธีการที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตที่เร็ว นอกเหนือจากที่เขาจะเรียนวิชาการต่างเช่นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ เคมีชีวะนะครับวิศวกรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์อะไรต่างๆนั่นคือ hard skill วันนี้ soft skill สำคัญมาก ลองสนับสนุนให้ลูกหลานได้เรียน soft skill กัน ตอนนี้ผมเองนะครับก็ได้จัด soft skill ไปทั่วประเทศเลย ก็คือจัดในมหาวิทยาลัยรวมถึงโรงเรียนด้วย เพื่อให้เด็กๆนะครับรุ่นใหม่ได้มี soft skill ที่พร้อมจะไปทำงานกับในโลกปัจจุบันที่ต้องสื่อสารกับคนจำนวนมาก แล้วก็ต้องมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน แล้วใครสนใจนะครับสามารถติดต่อทักทายมาได้ สามารถให้ผมไปช่วยอบรมที่โรงเรียนสถานศึกษาได้นะครับ ผู้ปกครองก็สามารถแจ้งโรงเรียนหรือสถานศึกษาได้เช่นเดียวกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมดรหนุ่มHIGH10โค้ชเด็กและโค้ชสแกนลายนิ้วมือ